เทศบาลตำบลทับมาเติมความรู้ให้กับเจ้าหน้าที่โครงการสำนักงานสีเขียวมุ่งการเป็นสำนักงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลทับมา ตำบลทับมา อำเภอเมือง จังหวัดระยอง นายประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมา เป็นประธานเปิดโครงการสำนักงานสีเขียว Green Office ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลทับมาร่วมโครงการจำนวน แปดสิบ คน ภายในงานมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สยามอรุณศรีมรกตเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมีความเชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยมหิดล มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ทักษะประสบการณ์และการจัดการสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาสำนักงาน สู่สำนักงานสีเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนายประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมากล่าวว่าตระหนักถึงการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีในสำนักงาน สนับสนุนการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพรู้คุณค่าและลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยได้ดำเนินการตามโครงการสำนักงานสีเขียวมาอย่างต่อเนื่อง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดงและระดับเงิน และเตรียมพร้อมเข้าสู่การประเมินสำนักงานสีเขียวระดับทอง และเป็นต้นแบบของการจัดการสำนักงานสีเขียวในชุมชนทั้งนี้จึงเป็นที่มาของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลทับมา ได้จัดอบรมโครงการสำนักงานสีเขียว Green Office ขึ้นมาเพื่อส่งเสริมให้พนักงานเทศบาล ได้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องสำนักงานสีเขียว และเพื่อเตรียมความพร้อมในการประเมินรองรับสำนักงานสีเขียวรวมทั้งเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการใช้ทรัพยากรทางสำนักงานด้วย